หิมพานต์ผัดผักรวมใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์กับเป็ดย่างของเราค่ะทุกคนน่าทานไหมคะนี่ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละคือท่องไว้ตลอดเลยว่ากับไทยจะไป สวัสดีเช้าวันเสาร์จากประเทศเยอรมันค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่อ้อไดอารี่ and Family นะคะ โอ้วันนี้มาแปลกแฮะ ไม่ใช่ละใครกำลังอยากฝึกลองพูดเยอะๆค่ะทุกคนเพราะว่าทำคลิปมาก็ สองสาม ปีแล้วแต่ก็ยังพูดไม่คล่องสักทีค่ะ วันเสาร์ไม่รู้ตื่นมาทำไมแต่เช้าค่ะทุกคนก็เออไหนๆตื่นมาแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวรอสมาชิกกันค่ะ ก็ตอนเช้ามาก็อย่างเงี้ยค่ะ ลงครีมบำรุงหน้านิดนึงเพราะว่าใกล้จะเลขสี่แล้วค่ะ ทุกคนก็นี่แหละค่ะประมาณนี้เนาะ คิ้วนี่คือแม่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะแม่เป็นคนคิ้วขาด มีคิ้วครึ่งเดียวค่ะ ต้องเติมหางไว้ตลอดค่ะ บางวันเหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ คิ้วหายค่ะ ทุกคนเหลือครึ่งเดียว <laughs> ประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยมีคิ้วแล้วออกไปใช้ชีวิตได้แล้วค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะเอาผ้าลงไปปั่นไว้ค่ะทุกคน Mm. Schmeckt gut. Willst du probiert?
Mhm.
Ein bisschen. Nur ein bisschen. Heiß.
Mhm.
Oder?
Ist okay, kann man trinken, aber schmeckt nicht gut.
Ja, ich weiß. Ich liebe auch schwarze Kaffee.
<laughs> Mhm.
Aber ich habe schon gekauft, ich muss trinken.
Ja. <laughs>
Aber das war, ich habe äh, schwarze Kaffee dazu, das zusammen
Mhm. Alles gemixt.
mhm, gemixt.
Mhm.
Aber gut. Mm, ich liebe Kaffee. <laughs>
<laughs>
โอ้ยคนนี้ตื่นแล้วค่ะ วันนี้ตื่นมาเจอแม่เลยเหรอคะ
ค่ะ
ดีไหม
ค่ะ
หรือว่าต้องให้ตื่นมาแล้วไม่เจอแม่ ไม่ต้องเจอกันหึทำไมวันนี้ตื่นมาแล้วถึงเจอแม่แล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยฮะ
Frei.
วัน frei Wochenende
Ja,
วันหยุดเสาร์อาทิตย์เหรอคะโอ้หิวหรือยังหึพี่แก้มยังไม่ตื่นเลยค่ะ
Wochenende.
ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้อีกสิบนาทีจะแปดโมงแล้วใช่ไหมคะหนูหิวหรือยัง คนนี้เดินออกมาเลยเว้ย
Mhm.
คนนี้เดินออกมาได้ยินเสียงแม่พูดเสียงดังเหรอหนูก็เลยเดินออกมาแล้วค่ะฮะฮะอุ้ยยังไม่สวัสดีค่ะทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวกินอาหารเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วเนาะเพราะว่าหนูยังอยู่ชุดนอนอยู่หนูเพิ่งเดินออกมาจากในห้องใช่ไหมโอ้ยปิดปากด้วยสิ ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ หิวแล้วค่ะหาขนมปังเองอุ๊ยคนนี้หาขนมปังเองเลยเหรอคะ หาของเองหาจาน หนูจะกินกับอะไรลูกหนูจะทำไหมปิ้งไหมขนมปังปิ้งไหมคะ
Yeah.
ปิ้งด้วยเหรอคะเออเอาวางอาจารย์ลงวางลงแล้วแม่ปิ้งให้ เอากี่แผ่นคะวันนี้ เท่าไหร่นั่นอะกี่แผ่นนั่นอะ
สอง
แล้วคะนับดูดีๆมันใช่สองไหมแบบนั้นอะ
หนึ่ง สอง
โอ้ยใช่จริงๆด้วยภาษาเยอรมันพูดว่ายังไงละสองนั่นนะฮะ
Eins, zwei.
โอ้ยหาวด้วยพูดด้วยเอ้ยแล้วภาษาอังกฤษละได้ไหม ภาษาอังกฤษ English
เออ
of English one one
Two.
ว้าวเอานับให้ดูหน่อยนับให้ดูหน่อยแนะนับยังไงภาษาอังกฤษ
หนึ่ง
ภาษาอังกฤษ one
One, two.
yeah good มาหาเก้าอี้นั่งเลย
Hm?
ขนมปังสดแล้วหนูดื่มอะไรนี่นมอุ่นๆกับอะไรคะ
Honig.
กับน้ำผึ้งมันจะอุ้ยแม่ Let's good แม่เปิดให้แล้วไงแม่ลืมบอกหนู <laughs> หนูนึกว่ายังไม่ได้เปิดละคะไม่เป็นไรอะแล้วแม่ช้อนอันใหม่ให้ อะทำยังไงแม่ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย ป๊าป๊าบอกว่ามันอร่อย
Hmm?
หนูเคยกินเหรอป๊าป๊าเคยทำให้เหรอ อ่ะตักไปเนาะแล้วทำไมหนูอยากนึกอยากกินวะเนี่ย นมอุ่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง That's right
Schnell rüber, rüber, rüber.
อ่ะชนะชนะชนะว้า
Ja.
alles gut Selena
Und jetzt rein.
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิไหนดูปล่อยก่อน จะอร่อยไหมเนี่ย อืมยกดื่มไหมลูกมันอุ่นเฉยๆมันไม่ร้อนแล้ว แม่ชิมแล้วอร่อย มัน มีนมแล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งนิดๆมันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนใส่น้ำตาลแต่มันจะแบบมีกลิ่นของน้ำผึ้งเนาะกินด้วยคุยกับแม่อ้อยด้วยแล้วนะแม่อ้อยทำงานอยู่ กินไปด้วยคุยไปด้วย <laughs> อร่อยไหมบอกแม่อ้อยสิ
อร่อยมาก
แม่อ้อยถามว่าหนูกินอะไรทำไมมันน่าอร่อยจัง
กินอะไรอร่อย
หนูกินอะไรบอกแม่อ้อยเร็ว
ขนมปัง
แม่อ้อยจะพาหนูไปเที่ยวไหนคะ สิงหานี้แม่อ้อยจะพาหนูไปเที่ยวที่ไหนถามแม่อ้อยเร็ว หนูอยากไปที่ไหน
แม่จะจองที่พักแม่หมดตัวแล้ว
<laughs> เอ๊ะ
โอ้ยกินอะไรนะแยมเหรอเอามาฝากด้วยนะ
อุ๊ยแม่อ้อยบอกว่าเอาแยม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ซื้อมาอันนี้ซื้อมาก็อร่อยเหมือนกัน เนื้อมีมีเนื้อสตรอเบอรี่เยอะด้วยอันนี้อร่อยเหมือนทำเองเลย ไม่หวานมาก รสเยอะไหมรสเต็มอูไหม
เออรสเต็มหู
รสเยอะตลอดตลอดเลย แม่อ้อยถามว่ากลับไทยปีปีนี้จะไปที่ไหน แม่อ้อยจะพาไป
กับเซเว่นอีเลฟเว่นก็พอ
Seven Eleven. <laughs>
อันนั่นแหละ อันนั่นแหละคือท่องไว้ตลอดเลยว่ากลับไทยจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้พาน้องแก้มกับวิเวียนไปเรียนเทควันโด พอเขาขึ้นรถมา รีบบอกเขาเลยเดว่าเอ่อปิดเทอมนี้หน้าร้อนนี้ฉันจะไปเมืองไทยว่ะ ฉันจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยว่ะวิเวียนงงวิวิเวียนงงว่ะฮะ What is เซเว่น Eleven วิเวียนถามว่าอะไรคือเซเว่นอีเลฟเว่นวะเซเว่นอีเลฟเว่นมันก็มีขนมขายเยอะๆไงว่าเดี๋ยวบอกเขา
So.
เนี่ยป๊าป๊าโชว์
เยอะแต่หนูก็หยิบแค่ชิ้นเดียว
สเตฟานเอากระดาษมาเขียนไว้ว่าไป ไทยจะทำอะไรอยากทำอะไรบ้าง
Was, was, was möchte äh, Pemika in Thailand machen?
โอ๊ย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 อันนี้ของน้องแก้ม อันนี้น้องแก้มเขียน list รายการว่าไปไทยจะทำอะไรบ้างป๊าป๊าบอกว่าให้เขียนกระดาษเอาไว้จะได้ไม่ลืม
Und das ist Selina.
อันนี้ของเซรีนา
seven-Eleven und Koh Chang.
เซรีนามีมีสองอย่างนึกนึกได้แค่สองอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นกับเกาะช้าง
จะไปเกาะช้างเหรอ
ดู หลังจากที่ทานมื้อเช้าเสร็จค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วค่ะ ส่วนน้องแก้มก็เพิ่งตื่นตอนเกือบจะสิบโมงนี้ค่ะ ตื่นมาก็กำลังกินมื้อเช้าค่ะ ก็เลยไม่ออกไมค์ด้วย พวกเราก็เลยมากันสามคนกับเซรีน่าแล้วก็ป๊าป๊าค่ะ ก็มาที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ขับรถออกมาก็ประมาณสิบกว่านาทีค่ะ ร้านนี้เคยมาแล้วค่ะ เคยทำคลิปไปแล้วด้วย นานแล้ว วันนี้ก็เลยป๊าป๊าว่าเออวันหยุดไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวกินมื้อเช้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาเดินดูค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าอยากได้โต๊ะเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอามาวางตรงที่โซฟาเนาะ เพราะว่ายังไม่มีโต๊ะมาวาง แบบเอาไว้วางกาแฟวางหนังสือจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละโต๊ะเรายังขาดโต๊ะเล็กๆค่ะ ก็เลยป๊าป๊าว่าเออเดี๋ยววันนี้ไปเดินดูกัน ป๊าป๊าเนี่ยถูกใจตัวนี้ค่ะ แต่ว่ามันใหญ่เกินขนาดที่ป๊าป๊าต้องการค่ะ ก็เลยเดินดูหลายอันแล้วมีมีอันที่ชอบอยู่ค่ะ แต่ว่าไซส์มันใหญ่เกินไปค่ะ ก็เลยยังไม่ยังไม่ตัดสินใจซื้อค่ะ ก็เดี๋ยวไว้มาดูใหม่อีก ยังไม่รีบค่ะ ก็โอเคแวะพาเซรีน่าเล่นแป๊บนึงค่ะ ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงมื้อเย็นแล้วค่ะ หลังจากที่พาเซรีน่าไปเดินออกกำลังกายมาเมื่อเช้านะคะ ทุกคนก็ตอนนี้กลับมาบ้านเสร็จแล้วก็พักกินกาแฟกาแฟกินมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อเที่ยงไม่เชิงมื้อเที่ยงหรอกค่ะ ก็ขนมปังกาแฟเด็กๆก็กินกินโดนัทแล้วก็กินอะไร
หนูไม่กินโดนัท
แล้วแล้วหนูกินอะไรคะ
น้องอิ่มแล้วก็เลยให้หนู
เอ
<laughs> หนูก็เลยได้กินอันทั้งอันเลย
อนั่นแหละค่ะก็กินขนมปังกินโดนัทกินนั่นแหละค่ะ ง่ายๆตอนกลางวัน เสร็จแล้วก็ถึงมื้อเย็นนะคะ ทุกคนวันนี้
Just
<laughs> เชฟของเราจะโชว์ฝีมืออีกแล้วค่ะนี่ค่ะ
Hm?
ผักต่างๆเป็นผักรวมค่ะวันนี้ Was kochen wir heute, Papa?
Was kochen wir? Lass mal schauen.
<laughs> แม่เขียนโพยให้ป๊าป๊า
Pak Pat mit Ma Muang Himmapan. Seit Pet Yang Krab.
จริงๆป๊าป๊าอยากกินไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะทุกคนแต่แม่อยากกินแกงเผ็ดแล้วก็เป็ดย่างด้านบนก็เลยโอเคคนละครึ่งทางวันนี้ก็เลยออกมาเป็น ผักผัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็น ผัดผักรวมใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะแล้วก็จะใส่เป็ดย่างด้านบนด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนเอาสองเอาสองเมนูมารวมกันนะคะวันนี้เดี๋ยวมาทำกับข้าวไปกับป๊าป๊าอะไรแก้ม
อะไรคือครับครับบาบาทำบอกอะไรข้างหลังครับคืออะไร
เอาเป็นคำสร้อยไงค่ะหรือครับไง
อ่าน ครับอะไรไม่รู้
นี่ค่ะแม่เขียนโพยให้ป๊าป๊าค่ะทุกคน ผักผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่เป็ดย่างครับ
นี่ค่ะพระเอกของเราในเมนูนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็ด ช่ออ่าแช่ช่อง freeze นะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ซื้อมาเป็ดแช่ freeze ซื้อมาสองชิ้นชิ้นละครึ่งกิโลเกือบครึ่งกิโลค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตกกิโลกรัมละสิบเก้าจุดเก้าเก้าค่ะ ชิ้นละ เก้ายูโรกว่าๆค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาทำเป็นเมนูวันนี้กันค่ะ ครอบครัวของเราก็ขมักเขม้นเหมือนเช่นเคย ส่วนแม่ก็จะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้เนาะ <laughs> ส่วนเด็กๆก็นี่ค่ะ คุณ อันนั้นอะไรแก
มันจะวาดฟูจิแล้วก็ตรงนี้
งาน
เออภูภูภูเขาฟูจิแล้วก็
คือเขาฟูฟูจิ ภูเขาญี่ปุ่นใช่ไหมภูเขาฟูจิเออฟูชิอะไรล่ะภาษาเยอรมัน
ค่ะ ฟูจิ ก็
ภูเขาฟูจิ
ฟูจิก็หนูเรียกฟูจิกับป๊าป๊าตลอด
เออมันเป็นภาษาเยอรมันอะไรฟูชินั่นแหละ
แล้วก็ตรงนี้ก็เออเป็น ต้นไม้ซากุระ
ดอกซากุระอ่าโอเคเอาวาดมาเดี๋ยวรอดูตอนจบ นี่ออกไปซื้ออุปกรณ์มาเมื่อกี้ไป
นี่อันนี้
เดินไปหรือว่าไปสกูตเตอร์กัน
ไปสกูตเตอร์
นี่ค่ะไปซื้องานศิลปะมาจาก
ชวนเลียนาไปด้วย
ไปกับเรียนาใช่ไหมไปสองคนกับเพื่อนข้างล่าง พากันเอาสกูตเตอร์ไป
Oh, das ist aber eine schöne Farbe.
แกมก็ได้สีมา แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเขาเรียกอะไรอะสำหรับงานศิลปะค่ะเป็นกระดาษเหมือนผ้าเนาะเขาเรียกอะไรแกแม่เรียกไม่เป็นเป็น
น้อง ไม่เออภาษาเยอรมัน Leinwand แต่หนูไม่รู้ภาษาไทย
เออเป็นผ้าที่เขาวาดรูปกันนั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นเหมือนแบบพลาสติกผ้า
Oh,
แล้วก็มี glitter สีต่างๆเอา
อันนี้หนูคิดว่าสวยกว่าสวยที่สุด
glitter เป็นรูปดอกไม้แก้มได้มาซื้อมาป๊าป๊าให้เงินไปเท่าไหร่ห้ายูโร
ค่ะตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังเตรียมผักแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ป๊าป๊าจัดการเองคนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าอยากกิน <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่าปกติวันหยุดเสาร์อาทิตย์ป๊าป๊าก็จะชอบทำกับข้าวแบบนี้แหละค่ะ ถ้ามีเวลาเยอะๆอะเนาะ อันนี้ก็เตรียมผักต่างๆไว้ค่ะ ก็มีซุกินี่ค่ะ บวบฝรั่งเนาะ อ่าอะไรอะ หลายอย่างเลยค่ะ ตามในรูปเลยค่ะ แม่พูดไม่ทันแล้วค่ะ ก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีหอมแดงด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเป็ดที่แกะออกจากถุงแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วป๊าป๊าก็มาจัดเตรียมแบบนี้เลยค่ะ เอาลงไปจี่ในกระทะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันที่เห็นในกระทะนี่คือน้ำมันที่ออกมาจากหนังเป็ดนะคะ ทุกคน ป๊าป๊าก็จะเอาไปจี่ให้สุกทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เอาไปใส่อุ่นไว้ในเตาอบค่ะ ด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยเป็นเวลาสามสิบนาทีค่ะ แล้วป๊าป๊าก็มาผัดผักต่างๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เอามาคั่วอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปครบทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็เป็นน้ำซอสที่ปรุงไว้ค่ะ น้ำซอสก็ใส่ทุกอย่างที่วางอยู่บนนั้นเลยค่ะ เอามารวมกันในถ้วยค่ะ แล้วก็เอามาผัดทีเดียวค่ะ แล้วก็จะใส่ ป๊าป๊าจะใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้น้ำซอสมันเป็นเข้มข้นค่ะ ไม่ให้มันเป็นน้ำเหลวจนเกินไปประมาณนี้เนาะ ก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปแล้วนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้ากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็ดก็สุกแล้วค่ะ สามสิบนาทีพอดีเป๊ะๆเลย ป๊าป๊าก็เอาออกมาหั่นแบบสวยงาม แล้วก็จัดจานให้พวกเรากินกันค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ อร่อยไหมคะ ว้าย อร่อยละ กินเยอะๆเลย อันไหนอร่อย หืม ข้าวเหรออร่อย อือหือ มานะคะทุกคนมาทาน นึกชื่อเมนูไม่ออก <laughs> เมนูนี้ตั้งชื่อขึ้นมาเอง นี่ค่ะมาทานนะคะ ผัดผักรวมใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็กินกับเป็ดย่างของเรานี่ค่ะมาเลย คนนั้นน่ะกินไม่พูดไม่จาเลยอร่อยไหมคะคุณ
อร่อยค่ะ
อืม อร่อยก็กินเยอะๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็หลังจากกินมื้อเย็นกันเสร็จค่ะ วันนี้เรามีนัดกันว่าเราจะดูหนังกันตอนเย็นค่ะ แม่ก็เลยซื้อขนมซื้อ อ่า เขาเรียกอะไร ขนมขบเคี้ยวอะค่ะ มาเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้ว เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกันว่าตอนเย็นเราจะดูหนังกันหลังจากกินมื้อค่ำกันเสร็จ ก็ก่อนดูหนังแม่ก็เลยบอกว่างั้นแม่ขอดูตลกก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะคะ น้องแก้มก็เลยเปิดตลกไว้ให้แม่ดูก่อนแป๊บนึง ก็เดี๋ยวดูตลกกันจบแล้วก็จะเลือกหนังกันค่ะ ก็ให้เป็นน้องแก้มกับป๊าป๊าเขาเลือกว่าจะดูหนังเรื่องอะไรกัน วันหยุดพวกเราก็ อยู่กันประมาณแบบนี้แหละค่ะ อยู่ที่บ้านทำกับข้าวกินกัน แล้วก็ดูหนังกันเล่นเกมกันประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรกันเยอะเนาะ แล้วก็มีข่าวดีค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่าโอมาส่งข้อความมาบอกว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวโอมาจะมาหาเด็กๆค่ะ ทุกคนก็รอดูว่าพรุ่งนี้โอมาจะมาหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพวกเราเนาะ ก็อาจจะน่าเบื่อบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแปลกๆใหม่ๆ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะเนาะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นคลิปการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ
โอ้ อยู่ในบ้านไม่รู้ว่าหิมะตก ป้าเปิดหน้าต่างแล้วบอกว่าหิมะตกเออมีหิมะอะไรวันนี้ อาทิตย์ที่แล้วยังร้อนอยู่เลย อาทิตย์นี้มามีหิมะด้วยค่ะดูค่ะทุกคน
ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้โอป้ากับโอมาจะมาหรือเปล่าค่ะ